วินาทีนี้เสียงเครื่องยนต์รถถังและเสียงหวีดหวิวของอากาศยานไร้คนขับดังกระหึ่มไปทั่วแนวชายแดนไทย กัมพูชา เมื่อสถานการณ์ความตึงเครียดพุ่งทะลุขีดจำกัดสูงสุดในรอบหลายทศวรรษรายงานด่วนจากพิกัดชายแดนอำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้ว ตรงข้ามกับปอยเปตบ่งชี้ถึงการเคลื่อนไหวทางทหารขนาดใหญ่ที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนเมื่อกองกำลังไม่ทราบฝ่ายเริ่มทำการรุกคืบเข้าสู่พื้นที่ทับซ้อน ส่งผลให้กองทัพไทยต้องประกาศยกระดับการป้องกันสูงสุด พร้อมส่งกำลังรบหลักเข้าประจันหน้าทันที เพื่อรักษาอธิปไตยของชาติในทุกตารางนิ้ว การเผชิญหน้าในครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่การปะทะย่อยๆ แต่คือการประลองกำลังครั้งสำคัญที่อาจเปลี่ยนโฉมหน้าความมั่นคงของภูมิภาคอาเซียนไปตลอดกาล ข้อมูลจากเรดาร์ตรวจการตรีมิติพิสัยไกล ซึ่งมีรัศมีการตรวจจับครอบคลุมพื้นที่กว่า สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ได้ตรวจพบความผิดปกติเหนือท้องฟ้าบริเวณจุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกโดยมีการตรวจพบอากาศยานไร้คนขับหรือ ยู เอ วี จำนวนถึง สิบสี่ ลำ ทะยานขึ้นสู่ระดับความสูง สามพันแปดร้อย เมตรอย่างรวดเร็ว ยู เอ วี เหล่านี้เป็นรุ่นสมรรถนะสูงที่มีรัศมีทำการไกลถึง หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตรทำหน้าที่ลาดตระเวนและชี้เป้าแบบเรียลไทม์อยู่เหนือพื้นที่ชายแดน การปรากฏตัวของฝูงโดรนเหล่านี้สร้างแรงกดดันมหาศาลให้กับภาคพื้นดิน เนื่องจากพวกมันสามารถส่งข้อมูลพิกัดปืนใหญ่และจุดรวมพลของฝ่ายตรงข้าม กลับไปยังศูนย์บัญชาการได้อย่างแม่นยำภายในเวลาไม่กี่วินาที ทำให้พื้นที่ตามแนวชายแดนตั้งแต่เชียงของไปจนถึงมุกดาหารและสะหวันเขตถูกจับตามองอย่างใกล้ชิดผ่านเลนส์กล้องตรวจการความร้อนสูง ในภาคพื้นดินกองพลทหารราบที่ทูรักษาพระองค์ได้รับคำสั่งด่วนที่สุดให้เคลื่อนกำลังพลเข้าสู่พื้นที่เป้าหมายทันที รถถังหลักและรถเกราะจำนวน สี่สิบสอง คันได้รับการจัดรูปขบวนในลักษณะเตรียมพร้อมทำการรบ โดยแบ่งกำลังออกเป็นตรีกองร้อยหลัก รวมกำลังพลทั้งสิ้น สี่ร้อยแปดสิบเก้า กระจายตัวเข้า ยึดชัยภูมิสำคัญตามแนวสันเขา และจุดยุทธศาสตร์ที่มองเห็นเมืองปอยเปตได้อย่างชัดเจน เสียงโซ่แทร็กของรถถังที่บดขยี้ลงบนพื้นถนนลาดยาง มุ่งหน้าสู่อรัญประเทศสร้างความหวั่นเกรงให้กับผู้ที่พบเห็น บ่งบอกว่ากองทัพไทยไม่ได้มาเพื่อเจรจาเพียงอย่างเดียว แต่พร้อมที่จะใช้กำลังขั้นเด็ดขาดหากมีการล่วงล้ำเส้นเขตแดน แม้เพียงก้าวเดียวการเคลื่อนไหวของรถหุ้มเกราะลำเลียงพลเหล่านี้ถูกประสานงานผ่านระบบสื่อสารดิจิทัลที่มีการเข้ารหัสลับสูงสุด เพื่อป้องกันการดักฟังจากฝ่ายตรงข้าม ขณะเดียวกันบนฟากฟ้าเหนือฐานทัพอากาศนครราชสีมาฝูงบินขับไล่ เอฟ สิบหก Block ห้าสิบ จำนวนหลายเครื่องได้ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าด้วยความเร็วเหนือเสียงหรือมัคทู ทิ้งรอยสีขาวไว้บนท้องฟ้าในขณะที่พวกมันมุ่งหน้าสู่พิกัดชายแดนเพื่อทำภารกิจ Air Superiority หรือการครองอากาศ นักบินไทยใช้ระบบเรดาร์ประจำเครื่องที่ทันสมัยสแกนหาเป้าหมายในระยะ สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตร พร้อมล็อกเป้าหมายที่อาจเป็นภัยคุกคามในทันที ความเร็วและสมรรถนะของ เอฟ สิบหก ในภารกิจนี้ไม่ใช่การข่มขวัญ แต่เป็นการเตรียมพร้อมสำหรับ Close Air Support หากกำลังภาคพื้นดินถูกโจมตีสถานการณ์ในขณะนี้จึงเหมือนกับน้ำมันที่รอการจุดชนวน โดยมีระยะห่างระหว่างกองกำลังทั้งสองฝ่ายเพียงไม่กี่กิโลเมตรในเขตอำเภออรัญประเทศและปอยเปต ทางด้านยุทธศาสตร์เชิงลึกมีรายงานว่าการเคลื่อนไหวในครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงจุดเดียว แต่มีการตรวจพบการเคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์หนักในพื้นที่อื่นๆตลอดแนวชายแดน ไม่ว่าจะเป็นการเสริมกำลังบริเวณสะพานมิตรภาพไทยลาว แห่งที่ตู้ระวังมุกดาหารและสะหวันเขต รวมถึงการเฝ้าระวังอย่างเข้มงวดที่ช่องจอมจังหวัดสุรินทร์และจุดผ่านแดนถาวรบ้านผักกัดจังหวัดจันทบุรี การกระจายตัวของกำลังรบในลักษณะนี้สะท้อนให้เห็นว่า ฝ่ายวางแผนยุทธการมองว่านี่อาจเป็นการดึงความสนใจเพื่อเข้าโจมตีในจุดที่อ่อนแอ หรือเป็นการทดสอบระบบป้องกันภัยชายแดนของไทย ในภาพรวมดังนั้น กองทัพจึงต้องรักษาความพร้อมในทุกจุดยุทธศาสตร์โดยไม่ละสายตาจากจุดใดจุดหนึ่ง บรรยากาศที่จุดตรวจชายแดนอรัญประเทศในขณะนี้ เต็มไปด้วยความเงียบสงบที่น่าสะพรึงกลัว ร้านค้าที่เคยพลุกพล่านถูกปิดตัวลงชาวบ้านในพื้นที่เริ่มอพยพออกตามแผนป้องกันภัยพลเรือน ทหารไทยในชุดพราง พร้อมอาวุธครบมือประจำการอยู่ในหลุมบุคคล และหลังแนวบังเกอร์ปืนใหญ่หนักขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ถูกลากออกมาติดตั้งในตำแหน่งยิงที่ผ่านการคำนวณมาอย่างดี พลาธิการทหารได้ลำเลียงเสบียงและกระสุนสำรองเข้าสู่พื้นที่อย่างต่อเนื่อง เพื่อรองรับสถานการณ์ที่อาจยืดเยื้อทุกสายตา จับจ้องไปยังเส้นเขตแดน สามจุดสอง กิโลเมตรที่ปอยเปต ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีความล่อแหลมที่สุดในขณะนี้ การวิเคราะห์จากหน่วยข่าวกรองทหารระบุว่า ความพยายามในการยึดพื้นที่แนวชายแดนในครั้งนี้อาจมีการสนับสนุนทางเทคนิคจากภายนอก เนื่องจากรูปแบบการใช้โดรนลาดตระเวน และการรบกวนสัญญาณวิทยุมีความซับซ้อนมากกว่าระดับมาตรฐานที่เคยพบเห็นมา กองทัพไทยจึงต้องนำระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ออกมาใช้งานเพื่อตัดสัญญาณการบังคับโดรนของฝ่ายตรงข้ามที่บินล้ำเข้ามาในเขตอธิปไตยการปะทะกันทางคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจึงเกิดขึ้นอย่างเงียบเชียบแต่ดุเดือดไม่แพ้กระสุนจริงบนพื้นดิน ทุกวินาทีคือการชิงไหว ชิงพริบระหว่างศูนย์ควบคุมปฏิบัติการทางอากาศและหน่วยเฝ้าตรวจชายแดน ท่ามกลางวิกฤตที่กำลังคุกรุ่นผู้อำนวยการกองยุทธการได้ ย้ำชัดถึงหลักการการป้องกันประเทศว่าไทยจะไม่เป็นฝ่ายเริ่มโจมตีก่อน แต่หากมีการข้ามเส้นเขตแดนที่เป็นที่ยอมรับสากล หรือมีการใช้อาวุธต่อกำลังพลและทรัพย์สินของไทย การตอบโต้จะเป็นไปอย่าง รวดเร็วและรุนแรงตามแผน
This is the final briefing. The objective is clear.
เผชิญ เหตุที่ได้ซักซ้อมมารถถังหลัก
We move out at zero eight hundred hours.
ที่มีอำนาจ การทำลายล้างสูงและระบบป้องกันตัวที่ทันสมัยพร้อม
Maintain discipline and focus.
ที่จะเคลื่อนที่เข้าสู่พื้นที่ปะทะในทันทีที่ได้รับคำสั่ง การเตรียมพร้อมของกองทัพในครั้งนี้จึงเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนไปยังทุกฝ่ายว่าอธิปไตยของไทยเป็นสิ่งที่แตะต้องไม่ได้ ในขณะที่โลกกำลังจับตามองพรมแดนไทยกัมพูชาด้วยความระทึกใจ สถานการณ์ที่อรัญประเทศกลายเป็นจุดโฟกัสที่สะท้อนถึงความเปราะบางของสันติภาพในภูมิภาค รถถัง สี่สิบสอง คันที่จอดเรียงรายอยู่นั้นไม่ใช่เพียงแค่เหล็กกล้าที่เคลื่อนที่ได้ แต่คือสัญลักษณ์ของเจตจำนงในการปกป้องมาตุภูมิ ภารกิจของเหล่าทหาร สี่ร้อยแปดสิบเก้า ในพื้นที่แนวหน้า ไม่ใช่แค่การถืออาวุธ แต่คือการเป็นโล่ที่แข็งแกร่งที่สุดของชาติ ท่ามกลางเสียงลมที่พัดผ่านทุ่งหญ้าชายแดน ความตึงเครียดนี้ยังคงดำเนินต่อไปอย่างต่อเนื่อง โดยที่ไม่มีใครรู้เลยว่าเสียงปืนนัดแรกจะดังขึ้นเมื่อใด หรือการทูตจะสามารถหยุดยั้งหายนะครั้งนี้ได้ทันเวลาหรือไม่ สถานการณ์ภาพรวมยังคงทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เมื่อมีรายงานการเคลื่อนย้ายเรือตรวจการในน่านน้ำใกล้เคียง เพื่อป้องกันการแทรกซึมทางทะเลและการปิดน่านฟ้าในรัศมีที่กำหนด เพื่อเปิดทางให้ฝูงบินขับไล่ทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่ ทุกภาคส่วนของกองทัพไทยถูกหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว ภายใต้แผนการรบร่วมที่ซับซ้อนและมีประสิทธิภาพสูงสุด เพื่อรับมือกับทุกรูปแบบของการคุกคามที่อาจจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า การประจันหน้ากันที่อรัญประเทศ และปอยเปตในวันนี้จึงเป็นบททดสอบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดบทหนึ่งในประวัติศาสตร์การทหารสมัยใหม่ของไทย เมื่อเวลาล่วงเลยไป ความมืดเริ่มปกคลุมแนวชายแดน แต่แสงจากกล้องไนท์วิชั่นและหน้าจอเรดาร์กลับสว่างใสสว่างขึ้นกว่าเดิม เจ้าหน้าที่ควบคุมอากาศยานไร้คนขับยังคงจดจ่ออยู่กับการติดตามความเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้าม ที่ดูเหมือนจะมีการสับเปลี่ยนกำลังพลอยู่ตลอดเวลา ทุกการขยับเขยื้อนของรถหุ้มเกราะฝั่งปอยเปตถูกบันทึกและวิเคราะห์โดยระบบปัญญาประดิษฐ์ทางการทหาร เพื่อประเมินความเป็นไปได้ในการโจมตีทุกหน่วยรบ ยังคงอยู่ในความเงียบสงบนิ่ง แต่พร้อมระเบิดพลังทำลายล้างออกมาในพริบตา นี่คือสถานการณ์หน้าสิ่วหน้าขวานที่คนไทยทุกคนต้องติดตามอย่างใกล้ชิด เพราะบทสรุปของเหตุการณ์นี้จะส่งผลกระทบต่อเราทุกคนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ กองทัพไทยยังคงยืนหยัดอย่างมั่นคง พร้อมตอบโต้ทุกการท้าทายด้วยความเฉียบขาด และแม่นยำที่สุดเท่าที่เคยมีมา เมื่อนาฬิกาเคลื่อนเข้าสู่ช่วงเวลาที่วิกฤตที่สุดของการเผชิญหน้าแสงสว่างจากกระสุนส่องแสงที่ถูกยิงขึ้นเหนือ ท้องฟ้าบริเวณอรัญประเทศ
Right there, by the tower.
และปอยเปตได้เปลี่ยนความมืดมิดให้กลายเป็นสีขาวโพลนในชั่วพริบตา นี่คือสัญญาณของการเข้าสู่ระยะที่สองของแผนยุทธการทางทหารที่ฝ่ายไทยเตรียมพร้อมไว้เพื่อตอบโต้อย่างทันท่วงที
Four hundred fifty meters. Confirmed.
พื้นที่ช่องแคบทางยุทธศาสตร์ สามจุดสอง กิโลเมตร ระหว่างอรัญประเทศและปอยเปต กลายเป็นจุดศูนย์กลางของพายุแห่งความขัดแย้งที่กำลังทวีความรุนแรงขึ้นทุกขณะ กองทัพไทยตัดสินใจใช้มาตรการกำแพงเหล็กรอยต่อ โดยการประสานงานของสถานีเรดาร์ตรวจการที่ทันสมัยที่สุดเจ็ดแห่ง ซึ่งถูกติดตั้งครอบคลุมพื้นที่รอยต่อชายแดนอย่างเป็นระบบ ข้อมูลจากเรดาร์เหล่านี้ถูกส่งตรงเข้าสู่ศูนย์บัญชาการรวมแบบเรียลไทม์ทำให้ทุกความเคลื่อนไหวแม้เพียงเล็กน้อยของฝ่ายตรงข้าม ไม่สามารถเล็ดลอดสายตาไปได้เลย ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนย้ายทหารราบหรือการพรางตัวของยานยนต์หุ้มเกราะในแนวป่าลึก ในขณะที่ภาคพื้นดินกำลังตึงเครียด กองทัพเรือไทยได้เริ่มปฏิบัติการปิดกั้นทางทะเลในทันที โดยส่งเรือตรวจ การประสิทธิภาพสูงสิบลำเข้าประจำจุดยุทธศาสตร์ในอ่าวไทยตอนบน
Get me eyes on that convoy immediately.
และบริเวณเขตน่านน้ำรอยต่อจังหวัดตราดและเกาะ
Copy that. Patching through satellite imagery now.
กอง เพื่อป้องกันการแทรกซึม และตัดเส้นทางลำเลียงทางน้ำที่อาจถูกใช้เป็นแผนลวง เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากชายแดนทางบกความเคลื่อนไหวทางทะเล ครั้งนี้สอดรับกับการส่งทูฝีมือดีจากกองบินขับไล่ ทั้งจากฐานทัพอากาศตาคลีและนครราชสีมา ออกปฏิบัติการลาดตระเวนรบทางอากาศอย่างต่อเนื่องเหนือแนวชายแดนไทย กัมพูชา เสียงคำรามของเครื่องบินขับไล่ที่ลาดตระเวนอยู่เหนือระดับก้อนเมฆเป็นเครื่องเตือนใจที่มีอำนาจที่สุดว่าน่านฟ้าไทยคือพื้นที่หวงห้ามเด็ดขาดสำหรับผู้รุกราน
Confirm contact in Sector Gamma twelve.
ข้ามไปยังพื้นที่ยุทธศาสตร์ อีกฝั่งหนึ่งบริเวณสะพานมิตรภาพไทย
Intercept initiated.
ลาวแห่งที่ทูระหว่างมุกดาหาร
Awaiting confirmation.
และสหวันเขตกองทัพไทยได้ส่งขบวนคอนวอยทางทหารจำนวน สี่สิบสอง คัน ประกอบด้วยรถลำเลียงพลหุ้มเกราะและหน่วยสนับสนุนทางโลจิสติกส์ พร้อมกำลังพล สี่ร้อยแปดสิบ
เรียบร้อยพร้อมหรือยัง
นายเข้ายึดพื้นที่หัวสะพานฝั่งไทยไว้อย่างแน่นหนาการวางกำลังที่จุดนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งในการควบคุมเส้นทางคมนาคมหลักที่เชื่อมต่อระเบียงเศรษฐกิจตะวันออกตะวันตก
ไปกันเถอะ
หากเกิดสถานการณ์บานปลาย จุดนี้จะเป็นปราการสำคัญที่ป้องกันไม่ให้กำลังสนับสนุนจากภายนอกเข้าสู่พื้นที่ปะทะหลักได้ ขณะเดียวกันที่เชียงของมาจังหวัดเชียงรายบริเวณระเบียงแม่น้ำโขงเมกงคอริดอร์หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงได้ ยกระดับการเฝ้าระวังสูงสุดเพื่อป้องกันการฉวยโอกาสในจุดที่ภูมิประเทศมีความซับซ้อนและเอื้อต่อการรุกคืบแบบกองโจร บรรยากาศที่อรัญประเทศปอยเปตในวินาทีนี้เข้าสู่ภาวะสงครามเต็มรูปแบบในทางจิตวิทยา เมื่อรถถังหลักของไทยเริ่มเคลื่อนที่เข้าสู่ตำแหน่งยิงที่เตรียมไว้ล่วงหน้า
All units, move to intercept positions.
ระบบควบคุมการยิงดิจิตอลของรถถังแต่ละคัน
Hold fire unless provoked.
ถูกหลอกเข้ากับเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ ในฝั่งตรงข้าม
Boarding party ready.
อย่างแม่นยำ ทุกการตัดสินใจในขณะนี้ถูกกดดันด้วยเวลาและความคาดหวังของประชาชนที่เฝ้าติดตามข่าวสารอย่างระทึกใจการเผชิญหน้าในระยะประชิด สามจุดสอง กิโลเมตรนี้คือการวัดใจระหว่างสองกองทัพที่ต่างฝ่ายต่างมีเหตุผลในการปกป้องพื้นที่ของตน แต่สำหรับฝ่ายไทยอธิปไตยเหนือแผ่นดินที่ถูกต้องตามกฎหมาย สากลคือสิ่งที่ไม่สามารถเจรจาต่อรองได้ แสงเลเซอร์จากเครื่องวัดระยะที่ส่องผ่านม่านหมอกควันในช่วงเช้ามืด สะท้อนให้เห็นว่าความผิดพลาดเพียงมิลลิเมตรเดียว อาจหมายถึงจุดเริ่มต้นของสงครามขนาดใหญ่ ในมุมมองของนักวิเคราะห์ยุทธศาสตร์ระดับโลก สถานการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ คือบททดสอบความแข็งแกร่งของระเบียบความมั่นคงในภูมิภาคอาเซียน การปะทะกันในลักษณะ Gray Zone หรือพื้นที่สีเทาที่ก้ำกึ่งระหว่างสงครามและสันติภาพ เป็นกลยุทธ์ที่ฝ่ายตรงข้ามใช้เพื่อหยั่งเชิงการตอบโต้ของไทย บทเรียนที่สำคัญที่สุดจากวิกฤตครั้งนี้ คือสันติภาพที่ยั่งยืน เกิดจากอำนาจการปองพรามที่ทรงพลังความพร้อมของยุทโธปกรณ์อย่าง ยู เอ วี สี่สิบสี่ ลำที่บินอยู่เหนือความสูง สามพันแปดร้อย เมตรหรือระบบเรดาร์ ตรีมิติที่มีรัศมี สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรไม่ใช่เครื่องมือเพื่อการรุกราน แต่คือเครื่องมือในการรักษาสันติภาพที่ไม่มีใครกล้าท้าทาย หากไทยไม่มีความพร้อมทางทหารที่เหนือกว่า การรุกคืบที่ชายแดนปอยเปตอาจลุกลามเข้าไปถึงชั้นในของประเทศได้ในเวลาไม่กี่ชั่วโมง
Stay tight. Watch the rooftops.
สัญญาณเตือนภัยทางยุทธศาสตร์ที่นักวิเคราะห์ทั่วโลกต่างเห็นพ้อง คือการที่ความขัดแย้งในท้องถิ่นอาจถูกยกระดับให้กลายเป็นสงครามตัวแทนของมหาอำนาจ หากไม่มีการจัดการที่เด็ดขาด และชาญฉลาดไทยจึงต้องดำเนินนโยบายเหล็กในถุงกำมะหยี่ คือการใช้การทูตที่นุ่มนวลควบคู่ไปกับกำลังทางทหารที่แข็งกร้าว การเคลื่อนกำลังรถถัง สี่สิบสอง คันที่อรัญประเทศ คือคำตอบที่ชัดเจนที่สุดว่าไทยพร้อมที่จะใช้กำลังขั้นรุนแรงเพื่อปกป้องทรัพยากรและอธิปไตย ขณะเดียวกัน การสื่อสารผ่านดาวเทียมที่เชื่อมต่อทุกหน่วยรบเข้าด้วยกันแสดงให้เห็นถึงวิวัฒนาการของการรบสมัยใหม่ที่เน้นความเร็วและการประสานงานที่ไร้รอยต่อ บทสรุปของสถานการณ์นี้คือการตอกย้ำให้โลกเห็นว่ากองทัพไทยคือสถาบันหลักที่สามารถรักษาความสงบเรียบร้อยและอธิปไตยของชาติไว้ได้อย่างเหนียวแน่นภายใต้ความกดดันมหาศาลทหารไทยสี่ร้อยแปดสิบเก้า
Stretcher secured. How are we on oxygen?
ที่เผชิญหน้าอยู่ที่สะพานมิตรภาพมุกดาหารสะหวันเขต
Tank is full and regulator is set. We are good to go.
หรือเหล่าลูกทัพฟ้าที่บินลาดตระเวนอยู่เหนือแม่น้ำโขงที่เชียงของต่างทำหน้าที่ด้วยความกล้าหาญและความเป็นมืออาชีพสูงสุดการป้องกันประเทศไม่ใช่เพียงเรื่องของอาวุธที่ทันสมัย แต่คือเรื่องของจิตวิญญาณและความมุ่งมั่นของกำลังพลที่พร้อมจะพลีชีพเพื่อแผ่นดินเกิด วิกฤตการณ์ที่ชายแดนไทยกัมพูชา ในครั้งนี้จะถูกบันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ ว่าเป็นชัยชนะของการป้องกันเชิงรุกที่สามารถหยุดยั้งสงครามได้ ด้วยความพร้อมรบที่สมบูรณ์แบบ ในสายตาของนักยุทธศาสตร์ชั้นนำระดับโลกสงครามไม่ได้เกิดขึ้นเพราะฝ่ายหนึ่งต้องการรบเสมอไป แต่บ่อยครั้งมันเกิดขึ้นเพราะความเข้าใจผิดในขีดความสามารถของฝ่ายตรงข้าม ดังนั้นการที่ไทยนำเทคโนโลยี
We need to focus our efforts here at the river junction.
ล่าสุดอย่าง เอฟ สิบหก Block ห้าสิบที่มี ความเร็ว มักทูออกมาแสดงแสนยานุภาพ
That is the key to securing the corridor.
จึงเป็นการตัดไฟแต่ต้นลมเพื่อไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามตัดสินใจ ผิดพลาดจนนำไปสู่หายนะที่ยากจะแก้ไขบทเรียนสำคัญสำหรับคนไทย ในยามนี้คือความรักชาติและการสนับสนุนกองทัพให้มีความแข็งแกร่งเพราะในโลกที่ไม่แน่นอนใบนี้ ความแข็งแกร่งทางทหารคือหลักประกันเดียวที่จะรับรองได้ว่าลูกหลานไทยจะได้หลับนอนอย่างเป็นสุข ใต้ผืนธงไตรรงค์ที่ยังคงปลิวสายสาวเหนือเขตแดนไทยทุกตารางนิ้วตั้งแต่อรัญประเทศไปจนถึงทุกมุมของประเทศสืบไป กาลเวลาจะพิสูจน์ให้เห็นว่าความเด็ดขาดในการวางกำลังที่จุดผ่านแดนทาวอบ้านคลองลึกและการตรึงกำลังที่พอยเพท สามจุดสอง กิโลเมตร คือกุญแจสำคัญที่ทำให้สถานการณ์เริ่มคลี่คลายลงในทิศทางที่ไทยเป็นผู้กุมความได้เปรียบทางยุทธศาสตร์ ความสำเร็จในครั้งนี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยแต่มาจากการ วางแผนที่
Zulu six, confirm target acquisition on the lead elements.
แยบคายการฝึกซ้อม ที่หนักหน่วง และการ ตัดสินใจที่เฉียบคม
I want telemetry updates every ten seconds.
ของผู้นำ ทางทหารที่มองเห็นภาพรวมของ
Confirmed, Commander.
ความมั่นคงในระดับภูมิภาค
Rerouting feed now.
แม้เสียงเครื่องยนต์รถถังจะเริ่มเบาลง แต่ความตื่นตัวของกองทัพไทยจะยังคงอยู่ในระดับสูงสุดต่อไป เพราะศัตรูที่แท้จริงของสันติภาพคือ ความประมาท และทหารไทยจะไม่มีวันปล่อยให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นบนแผ่นดินทองแห่งนี้เป็นอันขาด นี่คือคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้ต่อหน้าธงชัยเฉลิมพล และคือเจตนารมณ์อันแน่วแน่ที่จะคงอยู่คู่ชาติไทยตลอดไปในฐานะนักรบผู้พิทักษ์อธิปไตยอย่างสมเกียรติและศักดิ์ศรีของชายชาติทหารไทยทุกคน